สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ วันนี้มีวิธีการเก็บไข่ไก่นี่แหละค่ะ เก็บได้นานโดยไม่ต้องแช่เย็นมาฝากนะคะ วางที่อุณหภูมิห้องปกตินี่แหละค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เริ่มที่การเลือกไข่เลยค่ะ สังเกตดูนะคะ ไข่สองใบนี่แหละค่ะ ให้เลือกผิวใสๆขาวๆนี่แหละค่ะ ไข่ใหม่แน่นอนค่ะ เลือกไข่ใหม่ไข่สดมีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วล่ะค่ะ นึกอะไรไม่ออกให้ขาวให้ใสไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะหยิบให้ดูอีกใบหนึ่งค่ะ ไข่ที่มีจุดสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เก่าแน่นอนค่ะ หลังจากเราเลือกไข่ได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ให้นำไข่นี่แหละค่ะ ใส่ลงไปในชามได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เติมน้ำสะอาดนี่แหละค่ะ ลงไปให้ท่วมไข่เลยค่ะ สังเกตดูนะคะ ไข่ของเจ๊กุ้งขาวใสทุกใบเลยค่ะ จากนั้นนะคะ น้ำมันพืชนี่แหละค่ะ คือตัวช่วยอย่างดีเลยค่ะ เติมน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะคะ ให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นทิ้งไว้ห้านาทีนะคะ แล้วนำไข่ขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะจะสามารถทำให้ไข่ไก่ของเรานี่แหละค่ะ สดใหม่อยู่ตลอดเลยค่ะ จากนั้นนะคะพักไว้ให้แห้งเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้หาผ้าที่สะอาดนี่แหละค่ะ มาเช็ดไข่ให้ทั่วเลยค่ะ ไม่ว่าจะนำไปแช่ตู้เย็นหรือวางไว้ในห้องครัวนะคะ วิธีนี้สามารถยืดอายุเวลาของไข่ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สามารถเก็บได้ สามถึงสี่ สัปดาห์เลยนะคะ ลองดูเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ คงความสดใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ